น้อยคนที่จะรู้พระเอกคนนี้เมื่อก่อนชื่อไข่นุ้ย แต่พ่อเปลี่ยนให้ตอนอายุ สาม ขวบ เป็นนักแสดงชื่อดังที่มีแฟนคลับคอยติดตามมากมาย จะเป็นใครไม่ได้นอกจากลี ฐานัฐพ์ โลคุณสมบัติ พระเอกมากฝีมือ สังกัด จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ โดยล่าสุดหนุ่มลีได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของสาวคริส หอวัง และบางช่วงบางตอนของรายการทีมงานได้ถามว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ชื่อลี ฐานัฐพ์ ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าถ้าตอนเกิดชื่อเด็กชายจรัสพงษ์ ชื่อเล่นชื่อไข่นุ้ย เพราะไข่นุ้ยแปลว่าลูกชาย ต่อมาพ่อเปลี่ยนชื่อให้ เพราะมีคนชื่อนุ้ยแต่เขาเป็นผู้หญิง เปลี่ยนชื่อตอนอายุ สาม ขวบ ซึ่งเปลี่ยนเป็นชาลี และเรียกให้สั้นลงเป็นลีจนถึงทุกวันนี้